เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย อาการฮานอยเฮาอาจจะหนักไปมากเลยนะครับช่วงนี้เนาะ ฮานอยลาว ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนดูเฉยๆไว้ก่อนนะครับผมนะ เราก็มา พูดคุยทักทายกันครับผมสำหรับฮานอยที่เรา ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ดวงคนบางทีเนาะ ขนาดเป็นช่วงที่ทำบุญเยอะ ดวงมีขึ้นมีลงจริงๆครับ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ ทำสูตรไหนมันก็หลุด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 หมดนะ เราก็จะ มาคำนวณดูอีกสิ อย่างที่เราลงให้ ฮาล่าหุ้นเนาะ เอาตัวล่าหุ้นเฮามาเล่นฮานอยมันก็จะมาอยู่นะครับมันก็จะมาให้ฮานอยอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าเฮาจอบ่ได้ซื่อๆเนาะ เราก็จะมาลองดูสิ สำหรับเด่นล่าหุ้นเรามันจะมาฮานอยไหม นะ มาวิเคราะห์น้ำกันครับ มาวิเคราะห์เส้นทางฮานอยน้ำกันไปน้ำกันนะ ก็ไม่น่าจะหลุดเยอะมันก็จะเยอะไปเยอะจริงๆครับ วิเคราะห์จังไดเบิ่งจังไดมันกับ สวนทางตลอดนะช่วงนี้ หลุดจริงๆครับดวงคนเราเนี่ยขึ้นมีขึ้นมีลง ช่วงคืนนี่ก็ยอมรับเลยช่วงลงนี่ ลงมันลงอย่างเดียวเลยครับขอขนาดบุญเฮาก็เฮ็ดตลอดนะ แฮงเฮ็ดบุญใหญ่ซะด้วย จะเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ครับ มาวิเคราะห์น้ำกันครับเป็นแนวทางไป มาลงให้เช่นเดิมเช่นเคยจากคนตรงๆและก็จริงใจ บางทีอาจจะฟังแล้ว บางทีอาจจะฟังบ่ทันฟังเร็วฟังประมาณนี้เฮาก็ บ่เป็นหยังเลยครับหรือว่าคอมเมนต์ไว้กำลังใจกันก็โอเคแล้วครับผมนะบ่เป็นหยังที่ ก่อนอื่นขอโทษขออภัยอย่างแรงอย่างสูงอย่างมากกับเลขหลุดของทางช่อง Tomนิตด้วยนะครับ มา ฟังผลฮานอยกันสักหน่อยหนึ่งสังละ หลังจากที่สงบสงบ นั่งไว้อะไรกับฮานอย ขอไว้อะไรขอยืนนั่งสงบนิ่งก่อน สายลูดเก่าเฮากับไปล่าวคุณแล้วเนาะ มาครับ ผลฮานอยพิเศษออกหนึ่งเจ็ดศูนย์ล่างออกแปดศูนย์ ศูนย์มาดีคักเนาะ ล่าวก็ไปหนึ่งหนึ่งสี่เก้าหนึ่ง ปกติออกสามสองสามล่างออกศูนย์สี่ครับ เห็นไหมครับว่าเราให้ตัวเด่นไว้ของล่าหุ้น มันก็มาหาอยู่ ลองเอาตัวเด่นของล่าหุ้นบ้างเนาะ ดูดูเฉยๆก่อนนะครับผมนะ วี ไอ พี ออกห้าหนึ่งห้าล่างออกเจ็ดสี่ครับ มา สายวิ่งสายลูด ฟันธงไปที่สามครับ พรุ่งนี้นะครับผมนะมาฟังฮานอยมืออื่นวันที่สิบสามกรกฎาคมวันอังคาร สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่สามครับ ลูดสามวิ่งสาม สามตัวแดงครับตัวเน้น สามศูนย์ สามเก้า สามศูนย์ สามเก้าตัวเน้นครับ สามจับคู่ครับ สามสี่ สามแปด เอาไหมครับ สามสี่ สามหก สามแปด เราใช้แบบตัวเด่นมีแค่สองตัวไปเลยครับ แต่วัดใจขอขอให้เป็นสาม ตัวเด่น ทวนอีกครั้งครับ สาม สามศูนย์ สามเก้า สามสี่ สามหก สามแปด โอเคครับ สายรูดเนาะ เราจะทำตัวเด่นแค่สองตัว ขอเจาะสาม เจาะ สาม ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับมา หนึ่งครับ ตัวเด่นหนึ่งกับสาม สาม ไปแล้วหนึ่งครับจับคู่ครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้าครับ ทวนให้อีกหนึ่งครั้ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า โอเคครับโบมีตัวกันอะไรทั้งสิ้น สิบตัวเจาะสายรูดก็วัดใจกันไปลองเปลี่ยนดูครับผมนะ ช่วงนี้ รู้สึกว่า เลขหลุดมากๆดวงหลุดเขาเรียกว่ามีขึ้นมีลงเนาะเขารู้สึกว่าดวงเขาจะลงมากๆเลยครับ มาจับสามตัวกันสักหน่อยครับจับสามตัวหนึ่งสามเก้า หกสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ ศูนย์สามเก้าทวนอีกหนึ่งครั้ง หนึ่งสามเก้า หกสามศูนย์ เจ็ดสามศูนย์ ศูนย์สามเก้าหวยมันออกชอบย้อนเอาลูกมันชนกล้องทำไมคะ หวยมันออกนี่ย้อนย้อนมืดย้อนย้อนตลอดเลย ย้อนกลับไปเบิ่งนี่ออกตัวสายย้อนตลอดครับ มา จากลากันไปครับกับคลิปนี้ที่เราลงให้กันไป ก็ ดูกันไปก่อนกันแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงครับ